ชมชาวเกษตรกรทุกท่านด้วยนะครับวันนี้จะพามาดูเครื่องคุม ในตำนานดัดแปลงอีกแล้วนะครับอันนี้ก็จะมีถังปุ๋ยมาเสริมนะครับนี่ เป็นระบบมอเตอร์นะครับแล้วก็มีกล่องควบคุมนะครับนี่ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันหัวร่องนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับผม เมะ นี่นะครับผม ไอที่เห็นเป็นเล็กๆนี่ไม่ต้องสงสัยครับผมเอาเป็นวัดระยะร่องนะครับผมว่าเอาระยะห่างเท่าไหร่นะครับ ก็มีเอาไว้ช่วยในการคุมร่องนะครับ นี่ มาทดลองกันให้ดูแบบสดๆเลยนะครับผม สดๆใหม่ๆ เป็นอ่าเพิ่มถังปุ๋ยเข้ามาด้วยครับผมเป็นในการใส่ปุ๋ยแล้วก็เอาคุมร่องไปด้วยนะครับ นี่ ไปแล้วครับ อันนี้ก็ลอยคุมไปแล้วนะครับผมตรงนี้นี่ ไปแล้ว แล้วก็ฝั่งนู้น นะฮะเห็นไหมเอ่ย นะฝั่งนู้นก็คุมไปแล้วนะครับผม ก็มาลองคุมฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นี่ครับผมสวยๆงามๆเลยนะครับนี่ ไปช้าแต่ชัวร์ครับผมไปเร็วดินกบหลุมหมดนะครับ กบร่องนะครับกบผ้ายางหมดเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับ ว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนไปใหม่บ้างนะครับผมแล้วก็ ใช้ระบบอะไรในการปั่นถังปุ๋ยนะครับ ก็ใครที่เคยดูคลิปผมนะครับผม ในช่องธันวาชาแนลนะครับใครที่เคยดูคลิปอ่า ผานสีใส่ถังปุ๋ยนะฮะ ก็เนี่ยผมก็เป็นระบบเดียวกันเลยนะฮะ นี่ เป็นระบบปั่นมอเตอร์นะครับ สงสัยอีกว่าปั่นยังไงทำไมมันถึงปั่นได้ครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูอีกนะครับผม นี่ครับผมก็ปรับเปลี่ยนขนาดรถไถใหม่เป็น สามสิบหกแรงนะครับ เป็นรถไถใหญ่มาคุมเลยวันนี้ ถามว่า บี ยี่สิบสี่ หายไปไหนครับผมไม่หายครับจอดอยู่นู่น นะส้มๆนะฮะเห็นไหมครับผมนู่นจอดอยู่นู่น นะครับผมจอดอยู่ทางนู้น นะฮะ นี่นะครับ วันนี้ลองเอาเจ้าใหญ่ยักษ์มาคุมดูนะครับผม มาลองงานแรกของเครื่องคุมเลยนะฮะ ปกติทุกคนก็จะเห็นน้อง บี ยี่สิบสี่ ของเราออกงานตลอดนะครับผมวันนี้ก็มางานตีนก็ลองเอา เจ้า แอล สามหกแรงมาดูนะครับผม เวลาคุมเราก็จะระวังกันดีๆนะผมเราก็จะวางระวังแค่ตอไม้นะครับ ไม่งั้นเสียหายหลายหลายบาทนะครับเสียหายหลายแรงด้วยนะครับ นี่นะครับผมระบบสั่งการผมเป็นกล่องนะครับ นี่ นี่นะครับ
ยกหน่อย ยกยกยก
ส่วนเราก็ต่อกับแบตหน้ารถนะผมก็จะมีสายแยกออกมานะครับเป็นต่อออกมานะครับผมต่อจากกล่องนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็จะมาสายไว้หัวร่องนะครับ ไม่สายมันไปด้วยผมถ้าสายไปด้วยครับยากครับผมยาก ยากต้องดึงกลับมานะครับ เราก็เปลี่ยนผ้ายางก่อนนะครับนี่ ครับเห็นเขียวๆเหลืองๆหรือว่าขาวๆอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจนะครับทวงครับมันเบาเกินฮะ เดี๋ยวรอดูรุ่นใหม่ครับผมไม่ต้องถ่วงแน่นอนครับ เหล็กหนาๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะครับ
เอา
เดี๋ยวเราเหยียบผ้ากันก่อนนะครับ
ไป เลย เลย
อ่านี่ฮะไปแล้วครับผม โอ้โหขนาดรถไถใหญ่ยังคุมดีคุมตรงเลยฮะ สมชื่อจริงๆครับผมเครื่องคุมในตำนานนะครับผมที่อยู่กับเรามาตั้งหลายปีหลายแต่โดนนะฮะ ดัดแปลงมาก็ยังใช้ดีอยู่เหมือนเดิมนะผมโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ อันนี้ก็จะเป็นคุมแปลงปลูกอ่าแตงโมนะฮะก็จะใช้ร่องขนาด กว้างหน่อยครับผมเป็นให้รถวิ่งนะก็จะกว้างหน่อยครับพอดีว่า อ่าเราต้อง พลิกเครือเครือของแตงนะครับมาไว้ฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกนะฮะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันครับผมก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะฮะ อืม ทุกอย่างมันต้องถ่ายให้ดูอยู่แล้วถ้าถ้าท่านผู้ชมอยากรู้นะครับอยากดูนะฮะฝากกดไลค์เยอะๆครับผมถ้าอยากดูนะ อีกสองเดือนเจอกันครับผม <laughs> แตงมันก็สองเดือนอยู่แล้วเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย อันนี้เราก็มาปลูกวันเดือนธันวานะครับผมเอ้ยมาคุมผ้าเดือนธันวา <laughs> มาปลูกอะไรล่ะมันก็ต้องมาคุมผ้าก่อนสิถึงจะปลูกได้เออ อ่านี่นะฮะไปแล้วครับผม โอ้โหเดินยากมากผมมันเป็นดินทรายครับผมเป็น เดินยากครับผม แล้วก็กระเต็ดทรายขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆเดินนะครับผม เนี่ยมันเหนื่อยตรงตรงเดินนี่แหละมันไม่เหนื่อยอะไรหรอกมันเหนื่อยตรงเดินนะฮะ อ่า นี่นะครับ เหนื่อยครับผม ไม่เหนื่อยเลยครับเหนื่อยเดินฮะ การทำงานแล้วก็ทุกอย่างปกติหมดเลยนะครับอ่าแล้วก็แค่ เสริมถังปุ๋ยเข้ามาแล้วก็ถ่วงน้ำหนัก เข้าไว้นะครับผมปกติก็จะใช้คนในการถ่วงนะฮะแต่อันนี้มันมีถังปุ๋ยมาด้วยเราต้องใช้อ่า ทรายใส่กระสอบแล้วก็เอามาถ่วงไว้นะฮะ พอดีว่ามันติดถังปุ๋ยฮะเลย ใช้คนนั่งไม่ได้ อ่าถ้าท่านผู้ชมสงสัยนะครับว่าเห็นถังปุ๋ยแบบนี้แล้วจะทำขายหรือไม่ทำครับผมทำ ราคาก็จะ คุยกัน โทรมาคุยสอบถามกันได้ครับผมราคานะครับผม สำหรับใครที่จองคิวนะครับผมพลาดครับผมรอปีหน้าครับผม คิวเดือนนี้ก็ได้เต็มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ รอเดือนหน้าเนาะ เอ้ยปีหน้าดิปีหน้า จะมาเดือนหน้าเลยก็ปีหน้าเลย นี่นะครับ พามาดูตอนปุ๋ยลงกันบ้างนะครับว่ามันมันลงไปยังไงแล้วมันเข้าไปได้ยังไงนะฮะเดี๋ยวพามาดูนะครับผม นี่ เราก็จะเอาเชือกรัดไว้ครับแล้วก็หย่อนท่อไปตรงนี้นะฮะนี่นะครับ
โอ้ย เฮ้ย
นี่ครับมาแล้วครับ เห็นไหมครับผมนี่ฮะเห็นปุ๋ยไหมครับนี่ฮะลงมาแล้วครับ อืม เม็ดน้อยๆขาวๆนะฮะนี่นะฮะ นี่ครับ มีตัวปั่นปุ๋ยอยู่ด้านในนะครับ ระบบก็ใช้เป็นระบบมอเตอร์สั่งงานผ่านกล่องนะครับ แล้วก็ต่อเข้าแบตหน้ารถนะฮะ เราก็จะมีชุดกล่องไปให้นะครับแล้วก็สายให้ไปต่อเองนะครับผม สงสัยกันตรงไหนก็สอบถามได้นะฮะ นี่ครับ นี่แล้วก็ปุ๋ยนะครับนี่ในถัง ก็นี่นะครับผมโอ้โหสวยๆงามๆเลยครับ คุมตรงคุมดีต้องเครื่องคุมในตำนานตัวนี้ครับ อ่า เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกรอบหนึ่งกันเลยนะครับผมบายเดี๋ยวเราวาร์ปไปเลยด้วยกัน เชื่อผม
อย่าพาไปนะ
นี่ครับบอกแล้วครับผมวาร์ปมาแค่แป๊บเดียวนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับ พามาดูอีกหนึ่งร่องนะครับ ก็คุมก็ประมาณ แปดไร่นะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะก็เรามาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าเราจะมีสินค้าออกมาจำหน่ายแล้วแล้วก็สินค้าใหม่นะฮะ ก็จะเป็นตามที่คลิปตามที่เห็นในคลิปเลยเนาะ ก็นะครับผมก็จะเป็นเพิ่มถังปุ๋ยเข้ามาราคาก็ โทรมาสอบถามแล้วก็โทรมาคุยกันได้ผมก็ย้ำนะครับผมว่าคิวปีนี้เต็มแล้วก็รอคิวปีหน้า สั่งจองคิวได้เลยนะครับผมใครสั่งใครสั่งแล้วก็จองคิวไว้ก็รอรับของได้เลยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรเรามาลุ้นกันนะฮะแล้วก็คลิปหน้าผมก็จะทำเป็น เกี่ยวกับแตงโมนะครับผมก็เดี๋ยวมาเจอกัน อี พี หน้านะ บ๊ายบาย